สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยกับเก่ามาเชียร์เนาะ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้น้ำเชียร์กะ อ่าสิพาไปเที่ยวน้ำตกเนาะ
ครับผมก็ หาบรรยากาศหาวิวงามๆให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ค่ะ
ครับเพิ่นอยาก อ่าเพิ่นอยากอาจจะอยากไปเนาะเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นผ่อนคลายไปในตัวครับผม
ค่ะ
เห็นน้ำตก
บ่มีน้ำดอกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะน้ำตกสาริกาบ่เนี่ย
ครับอันนี้น้ำตกสาริกาเด้อครับพี่น้องอยู่จังหวัดนครนายกครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมมือนี้ก็สิพาไปตามแนวทางเลข บนเป็นบนลางเป็นลางค่ะ
ครับ
ถือใจพี่น้อง เอฟ ซี ขนาดค่ะท่านผู้ชมอ่าเลขแบบนี้ ค่ะเพราะว่าแยกบนแยกล่างค่ะผิดถูกเพิ่นก็บอกว่าบ่เสียใจค่ะ
แมน ครับ
ตามแต่ที่เบิ่งมาดิ
แมนครับผม
ค่ะเพิ่นคอมเมนต์เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเลขหน่อยหางเลขหน่อยคู่อ่าก็เป็นเลขของพระอาจารย์วัดป่าเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พระอาจารย์วัดป่าเพิ่นก็ส่งให้ค่ะ อาเลขเพิ่นบ่หลายค่ะน้ำเชียก็เลยนำมาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของพระอาจารย์วัดป่าน้ำเชียกับเก่ามาเชียก็ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เนาะ
ครับผม
ค่ะที่ส่งแนวทางให้น้ำเชียเริ่มต้นปีใหม่เนาะ
แมนครับผม
ค่ะ
เริ่มต้นปีใหม่
ค่ะ
ครับ จังใดก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภครับ
ค่ะ
ที่สำคัญคือว่า เคียงน้ำเชื่อว่าครับผมเลข ของพระอาจารย์ไม่หลายหางแล้วก็แยกบนแยกล่างชัดเจนครับผม
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมตัวเลขกะ เพิ่นว่างวดนี่เก้าบนเก้าล่างดิค่ะ
อืมเก่าบนเก่าล่างเด้อครับพี่น้อง
ค่ะเก้าบนเก้าล่าง
ครับ ครับ
ค่ะ โอ้เก้าดังแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะเก้าดังแล้วเก้ากับสามนี่มาแห้งค่ะท่านผู้ชมตอนนี้
แมนครับผม
ค่ะเก้ากับสามมาแรง อย่าว่าสิกอดกันเก้าสามเด้อ
ก็เป็นเลขแม่บุญพร้อมเด้น้ำเชี่ยที่ลงไปแม่บุญกำแพงเพชรเพิ่นก็เดินดีเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับสำหรับพระอาจารย์วัดป่าครับผม อ่าวิ่งบนเก้าเพิ่นกัด ขัดมาหรือว่าจับให้เน้นๆสองตัวบนครับผมมีห้าเก้าและสามเก้านี่แหละครับผมสามเก้าส่วนเลขล่าง
ค่ะ
วิ่งล่างเก้าครับผม สองตัวล่างมีศูนย์เก้าแล้วก็สองเก้าครับผม
ค่ะ
ครับ
เลขพระอาจารย์นี่กลับน้ำดิค่ะท่านผู้ชม
ครับกลับด้วย
ค่ะ กลับกับบ่เป็นหยังดอกค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามัน เลขน้อย
แมนครับผม
ค่ะแต่ว่าพี่น้องระวังเด้อ อ่า บนกันลางลางกันบนเนี่ย
แมน
ค่ะ
กันไว้ บ่ว่าบ่หลายหางครับผมสลับ
ค่ะ เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นกะ อ่าแยกบนแยกล่างให้แต่ว่าเพิ่นก็อาจสิสลับบนสลับล่างอยู่เนาะ
ครับผม
หยอดแน่เนาะ
แมนครับผม
ค่ะเลขก็เลย
ครับกับบรรยากาศดีๆครับพี่น้องเนาะ
ค่ะแห้งๆ
<laughs> น้ำ <laughs> น้ำกับธรรมดาครับผมช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งก็อาจจะไหลนิดหน่อยครับผมแต่ว่าก็โอ้ถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ครับผมขึ้นไปเทิงหน้าผาพุ่นละพี่น้องชั้นสูงเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ
น้ำตกสาลิกาครับ
มื้ออื่นนี่ลาวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับมื้ออื่นกับทางเล่าวต่อพี่น้องเนาะ
โอ้ดีใจกับพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี นะคะที่เพิ่นถือเลขกลุ่ม วี ไอ พี ของพี่ประกายห้าแปดเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ
มาด่วนๆจัดให้เน้นๆครับผม
ค่ะ
เพิ่นจะได้มาประมาณนี้เด้อครับพี่น้องประมาณเย็นๆเลยครับผม
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับ
ลงกะให้พี่น้องเบิ่งกะบ่ได้บ่ได้เต็มเวลาเนาะ
แม่นครับผมคือฝ่าวลงให้เลยครับผม
ค่ะ ค่ะคือพี่น้องบอกว่าค่ะมันไกลแล้วก็บ่ต้องไปแปดนาทีดอกน้ำเชี่ยสองสามนาทีก็พอ
ครับนี่ครับ
ก็เฮ็ดตามพี่น้องเนาะ
แม่น
ค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาน้ำเชี่ยก็สิขึ้นตัวเลขพระอาจารย์วัดป่าให้เด้อค่ะเพิ่นให้วิ่งบนเก้าบนเก้าล่างเนาะ
แม่นครับผมเก้าบนเก้าล่างครับ
โอ้เก้าดังที่สุดเลยค่ะท่านผู้ชม
ขอให้มาเด้อครับผม
ค่ะ
โดยเฉพาะสามเก้าของพระอาจารย์นี่แหละครับผม
ค่ะสามเก้า
หรือว่าสองเก้าล่างนี่แหละครับพี่น้อง
เก้ากับสามดังขนาดแต่ว่าขอให้มาแต่ว่าอันนี้น้ำเชี่ยคิดเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อย่าปัดแต้มเด้อ
ปัดแต้ม
สามดังไปสี่
ซี่กระดังคือกัน
หรือว่าสี่ดังไปสองอันเด้
อ่าจะอยู่นี่แหละครับผม
ค่ะ
ป้วนเปี้ยนอยู่นี่แหละ
เก้าดังไปแปดไปเจ็ด
ครับ
มันสิล็อกล็อกข้างหน้ากับล็อกเอ่อกลางหลังเนาะเถาะ
แม่นจะปัดบ่ปัดหน้ากับปัดหลังครับผม
ไม่เออแม่น
อย่างละแต้ม
อย่างละแต้มแม่ค่ะท่านผู้ชม
ระวังไว้ กันไว้นำ
คันดังจังซี่มักสิเป็นจังซี่เนาะค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชี่ยทำคลิปมาทำให้พี่น้องกับน้ำเชี่ยนี่โอ้ยปีนเผาพุ่นแล้วค่ะ
ครับ ครับ
เฮาเล็งคักๆแล้วว่าตัวนี้สิมาแล้วก็อ่าจังไดไปเพิ่มแต้มลดแต้มให้เฮาค่ะแต่น่าเสียดายเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะเลขคือว่าล่ะค่ะท่านผู้ชมมันดังหลายเพิ่นกับแต่ว่าก็ปัดแม่นอยู่เด้รู้ว่ารู้ว่าอ่าเก้าดังจังซี่ปัดเป็นแปดจังซี่ <laughs> หรือว่าปัดเป็นเจ็ดรู้ว่าสามดังจังซี่ปัดเป็นสองหรือว่าปัดเป็นสี่จังซี่เนาะ
ครับ หา หาดังปัดเป็นหกสินะ
อืมแม่นอยู่
ครับแต้มหนึ่งสันครับผม
ค่ะระวังเด้อค่ะผู้ใดฝันแม่นก็จัดของเจ้าของเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะสิบ่ได้พลาดโอกาสเนาะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวพี่น้องถามหาเลขอาแปะสายบน
ครับ
อาแปะมางวดแรกก็เข้าหาศูนย์เนาะ
แม่นครับผมอาแปะมา
ค่ะ งวดสองงวดสองหลุดบาดนี้ก็เลยบ่ได้ตามเพิ่นนั่นอ่าแต่ว่าเพิ่นเข้าอยู่ดีงวดว่างหันเพิ่นส่งให้ห้าแปด
อ๋อครับแมนแมน
อืม
ครับ
น้ำเสียบ่ได้ลงค่ะท่านผู้ชมเพิ่นส่งมามื้อสุดท้ายพุ่นน่ะค่ะเอ่อเทิงเฮากลับบ้านพร้อม
ครับชุกละหุดครับผม
ค่ะแล้วก็งวดนี้น้ำเชี่ยสิลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชมเลขอาแปะค่ะเลขอาแปะแม่นอยู่ดิค่ะบนเป็นบนล่างเป็นล่างเพิ่นเฮ็ดค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขกะเกาะติดจนฮอดมื้อสุดท้ายเด้อค่ะท่านผู้ชม
แมนครับผม
ค่ะสิ
เพราะว่าสิมีเลข
<laughs>
ที่ว่าล่างแม่นๆเนาะ
แม่นค่ะ
ครับก็ติดถึงมือเลขออกเลยเด้อครับผม
ค่ะ
กับน้ำเชียครับแล้วก็อาจารย์เลขด้วนกับมือสุดท้ายให้กันครับผมที่ก้าวมาเชียร์ครับพี่น้อง
อืมอาจารย์เลขด่วนเด้อ
ครับอาจารย์เลขด่วน
ค่ะ
ครับเพิ่นได้มือนั่นพอดีแล้วครับผม
แม่นค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็สิขึ้นเลขของพระอาจารย์วัดป่า
ครับ ครับ
ให้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
สลับกับน้ำตกงามๆเนาะครับผมแห้งจักหน่อย
<laughs> ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ยาวเนาะน้ำตกก็เลย
โอ้เหี่ยวสูงซ้ำยอดเขาเลยล่ะครับผม
ไหลลิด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 ลงพี่น้องหลายท่านก็มาแล้วเนาะ
ครับ แมนเริ่มทยอยมาแล้วครับผม
เพราะว่าบางบางท่านเพิ่นก็บ่เคยมา
ครับ
บางท่านเพิ่นก็มามาเห็นมาส้มแล้วน้ำตกสาลิกาอยู่วังตะไคร่โอ้ย
เอ่ออยู่นครนายกแล้วครับผม
ค่ะอยู่ใกล้วังตะไคร่เลยล่ะ
ครับแยกๆกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมหนาวบ่น้อค่ะแต่ว่าตอนอยู่นี่เป็นหนาวเป็นช่วง
นี่ครับ อ่าเป็นเย็นๆเป็นช่วงๆครับผม
ค่ะ
อากาศก็มีเอาๆจักหน่อย
แม่น
ครับ
เย็นจ่อยๆอยู่ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าก็สวยมากก็ร้อน
ครับ
ค่ะมื้ออื่นตำลาวเด้อค่ะท่านผู้ชมตำลาว
ครับอย่าลืมเด้อครับผม
<laughs>
ไม่ว่าจะเป็นเลขพี่ประกายเนาะครับ วี ไอพี
ค่ะ
หรือว่าเลขพอเจริญศิลป์ครับผม
ค่ะว่าบ่เจริญศิลป์เดินมาสองงวดจังใดไปสะดุดเนาะ
ครับบ่หอดสามจักเทียเนาะเอา
เออเนาะอาทิตย์หนึ่งไหม
ครับอาทิตย์หนึ่งจะเข้าอยู่สองเทียบ่ท่านได้เข้าสาม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมจดเอาเด้อค่ะเลขพระอาจารย์วัดป่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชมต้อนรับพุทธพุทธศักราชเด้อ
อ่าพุทธศักราชใหม่ครับผม
<laughs> ค่ะวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกหก
ครับ
อย่าลืมหกหกเด้อค่ะน้องสีโพสีค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ